Or will you fucking fight back?
เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ HAJIME Channel แล้วครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในการ part ที่ 6 นะครับ part ที่ 6 วันนี้เราก็จะมาตั้งใจทำงานในการทำฟาร์มให้สำเร็จอีกลุล่วงอีกครับ ผมมันจะทำฟาร์มต่อมาทางนี้อีกทางนึงฮะเพื่อทำให้ฟาร์มเราใหญ่ขึ้นนะครับ ผมเพื่อมีข้าวกินไง แต่ part ที่แล้วเราก็เงียบนิดหน่อยแต่มันก็ ถือว่า นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าเราจะรีบทำฟาร์มให้สำเร็จลุล่วงกันดีกว่าครับ โอเค อือ อือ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 
เมื่อกี้หนูให้อาหารมันจะทำลูกแต่หนูก็เผื่อทำบางอย่าง
ทำอะไร
มันก็ไม่ทำลูก
มึงขี่อ่ะ
เออ
มึงไปขี่ม้าพี่ มึงขึ้นคล่อมมา อะไรนะ ลากมันเข้าบ้านดิ โง่ โหเอ้ย วัวยิ่งหายากอยู่ เออพี่ทำขันน้ำไม่ยังวะ
ให้อาหารกูจะให้อาหาร มันจะมีคนพูดไปแล้ว
ฮะ น้ำที่นี่เขียวอือเลยว่ะพี่น้ำเน่า เขียวอื่นเขียวอื่น เรานี่จะได้ฟาร์มที่ใหญ่โตมโหฬาร ดินโคตรเยอะเลยว่ะ เราทำได้หลายไร่เลยเนี่ย กูโคตรเกลียดซอมบี้น้ำเลยแต่มันอัพ patch ที่มีซอมบี้น้ำเข้ามาแล้วแไม่น่ารำคาญมากเลยนะเว้ย แค่ซอมบี้ปกติกูว่ารำคาญพอแรงแล้ว เจอซอมบี้น้ำถือลามาศูนย์ปลาใส่ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย damage ไม่ใช่เบาๆเลยนะมึง
ไม่ไหนเรียกใส่เกาะเอาไอ้ท้ายเอ้ย
มีแซลมอนแซลมอนอยากกินแซลมอน
แม่น้ำคน
เหี้ยมืดอีกแล้วอ่ะพี่
รอ
มืดไวอย่างวะ แต่ตอนนี้ดินเยอะมากพยายามเอาออกให้หมด กูเกลียดกวดที่สุดแล้วเนี่ย แซลมอน แซลมอนติด ที่ดักปลากู ปาน ขอบคุณสำหรับอาหารนะแซลมอน ชื่อมืดไวจังวะ จริงนะมาอิสุเดเตบุ
นอนแล้ว
เร สุเดมุชิบุคุรุไดโย มาเต็มเลย เข้าเร็วเข้าเร็ว นอนนอนนอน ไอสัตว์ที่ลงตลอดเลย ไอ้เหี้ยจะไม่ได้เอาแค่ก่อนนอนแล้วก็ลงไป กูเห็นหลายรอบมากเลยไอ้เหี้ย สร้างฟาร์มซะยาวเหยียดเลยฮะ กูบอกเลยไอ้เหี้ย ขนมปังเป็นไร่ฮะ
เป็น
ก็รวยแล้วพี่
อะไรเหรอ
รู้สึกว่าเริ่มรวยนะ
รวยตรงไหนอ่ะไม่เห็นมีตังค์ไม่กี่บาทเองนะ
ฮะ
บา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 
กวนตีน
บาบาบาไลบาบาบาลา โอ้ไม่อา บาลาอะไรกันไหม อาบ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 า บารถ ดูนี่ดู ซอมบี้น้ำนั่งเรือกู มันติดกระดาษกูตายเลย
จริงๆถ้าเราเอามาเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยเรือเนี่ย
กูนั่งมาสองอันใช้ที่ขุดดินกับ ไอ้ไม้ กูไปตกปลาบาย กูไปทำเลย
เดี๋ยวเอาฟักทองมาทำด้วย
ว่าหนึ่งขอตกปลาอยู่นะ กูเคยไปไกลกว่านี้มันไปจนหาบ้านไม่เจอก็ต้องเอาเครื่องการบินมาตัดก็บินกลับหาบ้าน ใช่ วันนั้นมาตัดเข้าหาบ้านเลย ไม่ทำอะไรมันไม่เจอ ว่าแต่นี้ไม่มีปลาขาวเยอะแยะเลย ปลาขาว กูห้าแล้วกู15เลยนะ มันหนูไม่15เลยเว้ย ตกปลาไม่ได้เว้ยเร็วเลย
อืม
กูได้ปลาอะไร กูเลยกูไม่ทำฝั่งนี้แล้วนะไม่ได้ปลาเยอะ ไม่ได้ปลาเกี่ยวได้เลยได้เกี่ยวได้ ของไอ้เหี้ยนี่ก็เอาปลาขาว กูขับเรือเป็นนะเว้ยขับเรือแบบผู้เชี่ยวชาญเลย เรือ
ชาญอะไร
ชาญชิด
ชาญกับชั้นชิดนะ
ชาญฉันชิด กูเจอที่ตกระหว่าง แล้วเลย ไปชอบกิน มันตกค่ะ
<laughs> กันตูดพ่อ
เฮ้ย
<laughs> คันตูดพี่กันตูด
ไอ้สัตว์ความโตกูผิดอ่ะ
<laughs> มดกัดตูดพี่
เอามึงกัดตูดกูทำไม
กัดตูดนะพี่วิ่งกัดตูดเออ
อ๋อมด กูได้ จับปลาตัวนึง ไปตีฟัน มันเอาตัวเหี้ยอะไรก็ได้กูจะทำบ้าน
มดทำฟาร์มจะเสร็จแล้วเว้ย
ได้ไหม ไม่ใช่
เดี๋ยวเรา ซูเมชิยุคุกุสานิ ชินาเนะเหี้ยมืดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยลามมาสูนมาอีกแล้ว
ทำถูกไหม
ไอ้หอกหักไอ้พี่
ห้องห้าม
แค่ปลาปักเป้ามาทิ้งไว้ตรงนี้ มันอยู่ในน้ำที่เดิมพี่ ไอ้เหี้ยกูกำลังทำฟาร์มอยู่แม่งปลาหอกขึ้นมากูตกใจเลยดึง มันน่ารำคาญจริงนะไอ้ห่าเนี่ย
กูจะนอนไม่ได้ ไม่สัตว์นี่
<laughs> อะไรวะ
สองทีหลังก็ว่านะ
มันเข้ามาทำไมอะ เอาพี่มันก็สู้มาดิ
มันไม่ตีกู มันอ่านได้เลยมันติด มันไม่ติด
<laughs>
เอาวันนี้ เอาว่าถ้าเราไม่ขยับมันก็จะไม่ตีเรา ขยับ 55 สภาพที่ดีก็ดีแล้ว ตายแล้ว แล้วมาดูตอนที่หนึ่งใหม่ นะ
ไอ้เหี้ย
ตั้งเซิร์ฟมันใช่ไหม
ไม่จำสแกนในบ้านกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเก็บของไม่ได้
15ทำไมกูกลายเป็น4อ่ะ
กูเอล zero ไงพี่
part หนึ่ง101เลยแบบ หมด part หนึ่ง part หนึ่งหมด
ไม่เอากูไม่เริ่มใหม่ กูจะผิดกฎตัวเอง
ไม่เอา
ว่ากูบอกอยู่ให้ปิดบ้านไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวไม่ปิดเลยกูเข้ามาแล้วอ่ะมันไม่ยอมปิดอ่ะ
มึงดูดิสภาพมึงอะ
จะบ้ามึงอ่ะมึงทำอะไร มึงไม่ยอมปิดบ้านล่ะบอกให้ปิดแล้วปิด
เห็นสภาพไหมพี่ เนี่ยแหละ กูบอกให้ปิดบ้านทุกครั้ง
มึงอะไม่ปิด
มึงดูดิไอ้เหี้ยแล้วซอมบี้ธรรมดากูสู้ได้อยู่ ไอ้เหี้ย
มันไม่รู้ไหม
มันถือลามาศูนย์
มึงรู้ไหมกูเดิน กูลงด้านล่างไว้กูเห็นซอมบี้เว้ย กูเห็นซอมบี้หนาเว้ยกูลงด้านล่างทันทีเลยเว้ยกูไม่เป็นไรกูไม่ตาย ซอมบี้น้ำไม่ทำอะไรกูเลย มันกูได้หอน
แต่กี้กูไม่ตลกเลยเว้ยไอ้เหี้ย
นี่
ไอ้เหี้ยแม่งจำตาแกอยู่ในบ้านกูไอ้เหี้ยดักเกิดนะไอ้เหี้ยดักเกิดด้วย
ไอ้เหี้ยทุเรศเลยอะ
สัตว์มันตีน มันตีนชิบหาย
ทุเรศเลยอะ
ยังไม่ไปไหนด้วยสัตว์ที่ดักฆ่าคาบ่อเลยเหี้ย แม่งดักคาบ่อเลยพี่
ของคนเก่งจะมีกันอ่ะ ดูได้เลย
ของกูไม่ใช่เหรอน่ะ
ของกู กูฆ่าได้ กูเก็บได้
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะนอน เฮ้ย
ปักไข่
กำลังจะนอนเลยเหี้ยอยู่ดูก็ปึ๊ก ว้า
อ๋อกูคืนมา กูคืนมา เอาคืนมา
คืนเหี้ยอะไร
หมายถึงนอนที่นอนมึงดู มึงดูที่นอนมึง มึง เอาคืนมา
<laughs> มึงก็ทุบเตียงเลย มาพี่ ไปล่าสัตว์กัน
เดี๋ยวกูล่าปลาเอง
อีลาอยู่ไหนวะ
ลา มึงขี่ม้าไปเลยม้ามึงตามดู ฟิววิ่งขึ้นก่อนก็ได้ถ้าอยากยิงในตัวมันก็กดนั่งจะกดนั่งจะเข้าในตัวมันได้ เดี๋ยวกูตกไม่ได้อ่านอะไรสักตัว ทำไมกูไม่ได้เลยได้สักอัน ที่กูได้ปลาการ์ตูน มอสเอาไงดีวะไอ้การ์ตูน
การ์ตูนอะไร
ปลาการ์ตูนใส่
กูรำคาญโล่
เอาออกอีกโง่เลยนะ แต่โลกกูไม่มีแล้วนะ บอกให้โลกไม่ได้แตกแต่แม่ง
แกะ
กูลงจากเรือแล้วก็ไปตกอันนี้ ลงกลับบ้าน แกะมึงตาย บ้านมีเยอะแยะไอ้เหี้ยไปสัก
ขี่ม้าล่า
แต่เดินเร็วมากชอบให้ เพราะว่าของกูมันดี
อ้าวขาดแล้วเส้นหนึ่ง
นะกูบอกให้ต้องเดินแบบกระตุก ฮ่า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  คนที่ใช้ไม่เป็นน่ะก็ไม่ต้องมาคุยอ่ะ กูจะปากกระเป๋า ไปปลาไป
เรานี่แม่งฆ่าพ่อค้าเพื่อเอา
เชื่อ เจอล่ะ
<laughs> ฉลาดชิบหายเลย
เฮ้ยมอสได้ทั้งหมดเอ็นชาร์จ
เยส
เฮ้ยจะเต่า
ฆ่าเลย
ไอ้มอสกูเจอซอมบี้ถือเบ็ด
<laughs> ถ้ามีถือเบ็ด เอาม้าหาย มาหายไปไหนวะ
จะตายไป
ไอ้เหี้ยเชือกขาดอีกแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเดี๋ยวกูค่อยกลับเอาของไปเก็บก่อน
เฮ้ยฆ่าแล้วไม่ได้เบ็ด เรียบร้อยอ่ะ กูกลับบ้านแล้ว หยุด
เชือกหายเส้นหนึ่ง
พอ เขาไม่ทำเชือกขากูโคตรอ่อนแอ กูขับเจอโคตรฉลาดเลย มอสจ๋า
อืม
มีเต้ามีเต้า เอ้ยพูดอย่างนี้ก็น่าจะไม่มีหรอกนะพูดถึงท้ายอะคนเก่งๆนี่ก็มีกัน อ้าว ก็ไม่อยากจะโม้มาก เนี่ย คนที่โคตรจะแข็งแกร่ง
นอนก่อนเร็ว
เดี๋ยวค่อยไปตกปลาต่อค่ะ
ปากอย่าขี้
เอากี้เป็นปาก เอากี้ไปปากดิ กูเคยไปแล้ว กูเคยนะเทียบอ่ะกูกดไม่ได้
<laughs>
กูจะนอน นอน กูจะนอน กูจะนอน กูจะนอนนอน นอน นอน
เหี้ย เราไหน
ก็กูจะแน่นอนไอ้เก็บชาร์จก่อน
อืมไม่ไหวแล้ว
เป็นไร เปิดแล้วอ๋อ
โอ้โห กลิ่นขี้ชัด
เหี้ยอะไร
มาหาเจอรี่กัน
นี่
เจอรี่
ทำไอเจอรี่
ไม้บีอยู่ไหน
บอกมาเขาว่าอะไร
หลง
โอ้มึง
หลงอยู่แถวนี้แหละ เปิดแป๊บเดียวหายเลย เอาเจอแล้ว
มึงทำนารูโตะหายทำไม
เอามันไปเก็บก่อนไอ้เหี้ย
มันชื่อนารูโตะ
ชอบเดินนะสัส
อย่าให้กูรู้นะก็ทำ
แต่เชือกแม่งหายสัส
ปวดขี้ ปวดขี้ มอสปวดขี้ มอสปวดขี้
มาแล้วลุกลุกลุกมาเร็ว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 
ว่าเอาไปละมาฟัง ไอเอออี อาอีวิตามิน ตัว ไอเอไออี อาอีอีอาอี ไอไอไอเอ็น เอาไอละมาฟัง ไอเบนเลฟิน ไอวัด มันก็ให้มันต้องให้ข้าวสองตัวไอ้ตัวหนึ่งตัวให้ตัวหนึ่งตัวมันจะได้ไม่นี่กัน แล้วลูกมันก็กำลังจะออกมา
พี่เตรียมปิดประตู มันจะแกะออกจะแกะออก อ่ะพี่เปิด เอาแกะออก มึงดันเอาไว้นะมึงดันเอาไว้อย่าให้มันออก สดเอ้ย
เอาแกเอามาประตูไม่ได้มันติดกัน ดัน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 
ไอ้วัวเวนนี่มานี่
ออกไป เข้าไปโง่ อยาก
ตีเข้าไปเลยตีเข้าไปเลย
ไปไม่ได้
ปิดประตูปิดประตู
ปิดไม่ได้มันควาย
โอเคโอเค
ตัวให้เราเข้าไป
อ่ะพี่มีเชือกมาเอาเชือกมันแล้วไปเอามันเข้าไปอีกรั้วหนึ่งรั้วนู้นน่ะ
เอาเชือกมาดิ
เนี่ยก็มันปิดอยู่เนี่ย เอ้า เอามันไปเอามันไป ลากมันไป ไอสัตว์ออกหมดเลยที่นี่
ดูวิธี กูหาเลย หาอ้อมันลูก หาอ้อ อ้อให้หา ไม่ต้อง
เรียบร้อย
กูไม่ต้องหาไปแล้ว ออกมาลูก พ่อหาแล้วลูก
เก็บเชือกมาด้วย ที่มึงล่อไว้มึงล่อไว้ก่อน มึงเอาล่อไว้ก่อนกูออกก่อน เรียบร้อยพี่แล้วก็มึงยกเลิกถือ ออกมาเลย
เฮ้ย เกือบแล้ว
อ่ะ
ทำหลัง
เอาละครับผมวันนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ part ที่6ใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะใช่แหละเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสนุกกับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าอาจจะงงๆนิดๆก็ แล้วแต่คุณนะแค่นี้แล้วกันนะเพราะเวลาตอนนี้มันก็ผ่านมาเยอะพอสมควรแล้ว part นี้อาจจะถึง40นาทีเลยก็ได้นะเพราะว่าเราตัด2ช่วงแล้วกันนะเพื่อที่มันจะได้ทนุถนอมอารมณ์ได้ไปเลยนะ เอาว่าเราเจอกันใหม่ใน part หน้าครับบ๊ายบาย